เป็นชุดที่เราจะรื้อนะคะ ก็คือเป็น aluminium เดิม ก็ลมแรงมากเลยค่ะตรงนี้ ไม่ก่อน มีสองชุด ก็นี่ ที่คอน Pattaya Hill Resort นะคะคอนโด นี่เป็นมุมมองภายนอกนะคะ สองชุดเนาะช่างกำลังเก็บงานอยู่ บานนี้ก็สามารถเลื่อนตรงกลางได้ อย่างนี้ เบาๆก่อนเพราะช่างกำลังเก็บงานอยู่ มันเปิดตรงกลาง นี่บานฟิกนะคะ ก็เหมือนกันค่ะ สองชุดเก็บรายละเอียดอยู่ค่ะ ตัวผนังจะบิดเอียงนิดหน่อยนะคะแต่เราก็แก้ไขตามสภาพงานเลยเพราะผนังจะไม่ได้เสมอกัน เวลางานมีปัญหาอย่างเงี้ยช่างจะแก้ปัญหาช่างต้องติดตั้งให้ตรงเพื่อบานจะได้เลื่อนได้ แล้วก็การ ปรับแก้ไขรูปลักษณ์หรือปัญหาหน้างานก็เราก็จะปรับกันตามหน้างานเลย พื้นที่ก็แคบนะคะตรงข้างนอกจะเป็นถนนค่ะ เสียงดังมากตรงนี้ ลูกค้าก็เลยเปลี่ยนเป็น กระจกสองชั้นเดี๋ยวเข้าไปข้างในดู นี่นะคะ งานที่ติดตั้งเสร็จแล้ว เดี๋ยวถ่ายจากภายในก่อนเพราะว่าข้างนอกช่างทำงานอยู่เก็บ ยังเก็บรายละเอียดแล้วก็คลีนงานอยู่นะคะ การติดลูกฟักของกระจกสองชั้นจะเป็นแบบนี้ค่ะก็จะมองเห็นแก็บ ตรงกลางอย่างนี้นะคะ ถ้ามองไกลๆก็จะไม่เห็นลูกค้าถ้าลูกค้าโอเคแล้วก็รับได้ก็ ประมาณนี้ค่ะจะไม่เหมือนกระจกชั้นเดียวนะคะ ตัวนี้เป็นกระจก double glass กระจกสองชั้นค่ะ นี่ค่ะกระจกสองชั้นกันเสียงกันความร้อนค่ะ ตรงนี้จะเป็นติดกับถนนนะคะข้างล่างข้างล่างตรงนู้นนะคะจะเป็นถนน จะมีเสียงดังแล้วก็หน้าต่างเดิมที่เป็น aluminium มันจะเขย่าค่ะเวลาลมลมจะแรงมากตึกเนี้ย สังเกตโน่นนะคะ โน่นนะคะ ข้างนอกอะใบไม้นะคะก็จะเขย่าก็จะไหวอยู่ตลอด ลมแรงมากค่ะตึกเนี้ย อันนี้จะเป็นชั้นที่แปดนะคะ ลูกค้าก็เลยให้รื้อตัวชุด aluminium ชุดเก่าออกเปลี่ยนเป็น UPVC ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ใช้เป็นกระจกสองชั้น แต่ว่าลูกค้าบอกว่าเป็นบานเลื่อนค่ะ ก็อยากได้วิวแบบบานเลื่อน แล้วก็อันนี้เป็นบานตาย เพราะว่าอยากได้เปิดแหวกตรงกลาง แล้วก็ เปิดแหวกฝั่งนู้นได้ มีสองห้องนะคะงาน ก็ใช้เวลาสองวัน เพราะว่าเป็นงานรื้อบานเก่าที่มีลูกค้าอยู่ต้องคอยระวังเรื่องความสะอาด แล้วก็ พื้นที่การทำงานก็ไม่ได้โล่งเหมือนบ้านใหม่นะคะ อันนี้กำลังติดลูกฟักนะคะ ช่างจะติดทีละเส้นค่ะ โดยใช้ เลเซอร์วัด อย่าไปดูข้างนอกนี่กัน เอาเช็ด งานก็จะยากหน่อยนึง ต้องใช้เวลา ทำอย่างละเอียดค่ะ ข้างล่างห้องก็จะเป็นเอ่อที่จอดรถบัสด้วยนะคะ ก็ถนนด้วย นี่ เสียงโดยทั่วไปค่ะ แต่กลางคืนน่าจะดังกว่านี้ มีเสียง มอเตอร์ไซค์อย่างนั้นค่ะ แว้นๆอย่างนั้นเลย เนี่ย พอเราปิดเข้ามา เงียบนะคะ จะมีแต่เสียงทีวีในห้องเนาะ พอดีลูกค้าดูทีวีอยู่ เกรงใจ